23ตุลาคม 2023 เฝ้าเดี่ยวร่วมกัน รับการสำแดงพระองค์ผ่านพระวจนะคำของพระองค์ ในพระธรรมในพระกิตติคุณยอห์นบทที่ 13 ข้อ 36 ถึง 38 นะคะ ขอมอบเวลาให้กับผู้รับใช้พระเจ้าเรียน เชิญผู้ปกครองฉลองรัฐค่ะ
ครับสวัสดีท่านอาจารย์สวัยอาจารย์ช่วยเกียรติน้องอังและพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคมคริสต์ศักราช 2023 พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวเป็นยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 36 ถึง 38 เหมือนกับที่น้องอัง บอกนะครับเป็น 3 ข้อสุดท้ายเลยครับผมได้กล่าวว่าซิโมนเปโตรทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหนพระเยซูตรัสตอบว่าที่ซึ่งเราจะไปนั้นท่านจะตามเราไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้แต่ภายหลังท่านจะตามไปเปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าเหตุใดข้าพระองค์จึงตามพระองค์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่าท่านจะ สละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือเราบอกความจริงแก่ท่านว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง เราที่อ่านแป๊บหนึ่งครับพี่น้องข้าแต่เจ้าขอพระองค์เปิดเผย ความล้ำลึกของพระวจนะคำของพระองค์ขอพระเจ้าสอนที่วันนี้พระวจนะนี้จะเป็นประโยชน์ในชีวิตที่เราจะเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จเหมือนกับอาจารย์เปโตรประสบความสำเร็จได้แม้ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงแต่ว่าในสุดเราจะประสบความสำเร็จพระองค์ค่ะเราฝากเรามอบพระวจนะและการสอนที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องครับเป็นเหตุการณ์ ก่อน ที่พระเยซูคริสต์จะถูกตรึงที่ไม้กางเขนก่อนที่เขาจะอายัดพระองค์ ในค่ำคืนนั้นคือค่ำคืนสุดท้าย เป็นช่วงเวลาก่อนหน้าไม่นานเลยไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีต่อจากนี้พระเยซูคริสต์จะถูกตรึงตายที่ไม้กางเขนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากการล้างเท้า ให้กับสาวกทุกคน แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวถึง การที่ยูดาสนั้นจะอายัด พระเยซูนะฮะแล้วก็พระองค์ได้พูดถึงบัญญัติใหม่ ในเมื่อวานนี้แล้วก็ให้ ทุกคนเนี่ยรักกันและกัน เพื่อที่เป็นสาวกของพระองค์ต้องแสดงออกถึงการรักกันและกันและเวลานี้เนี่ยพระเยซูคริสต์ทรงทำนายถึงการที่ เปโตรท่านจะปฏิเสธพระเยซูคริสต์ และไม่ได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ ครั้งเดียว แต่เปโตรได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึง3ครั้ง เพราะฉะนั้น ชื่อเรื่อง ในวันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องจากข้อที่38ตรงที่วรรคสุดท้ายที่บอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะ ปฏิเสธเรา3ครั้ง นะครับ ชื่อเรื่องในวันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องว่าแม้ว่าเราเคยปฏิเสธ พระเยซู หมายถึง เปโตรเคยปฏิเสธพระเยซูและเราอาจจะเคยปฏิเสธพระเยซูคริสต์ด้วยครับ ประการที่หนึ่ง แม้ว่าเราเคยปฏิเสธพระเยซู แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่ ในสถานที่และเวลาของพระเจ้า ประการที่สอง แม้ว่าเราเคยปฏิเสธพระเยซู แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่โดยเข้าสู่กระบวนการสร้าง ของพระเจ้าก่อน ประการที่สามแม้ว่าเราเคยปฏิเสธพระเยซู แต่ พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่โดยไม่หยุดที่ความผิดพลาดของเราครับนี่คือเนื้อหาทั้ง3ประการเรายังเข้าสู่ประการที่หนึ่งครับ แม้ว่าเราเคยปฏิเสธพระเยซู แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่ในสถานที่ และเวลาของพระเจ้าจะอยู่ในข้อ36ข้อ36ซีโมนเปโตร ทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์จะเสด็จ ไปที่ไหน พระเยซูตรัสตอบว่าที่ซึ่งเราไปนั้นท่านจะตามไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่ภายหลัง ท่านจะตามไปพี่น้อง พระเยซูบอกว่า ในสถานที่ ที่พระเยซูคริสต์ จะไป ท่านจะตามไปไม่ได้นะครับแล้วก็ภายหลังหมายถึงว่า ไม่ใช่เวลานี้ที่จะเป็นเวลาของเปโตรแล้วก็ สถานที่นี้เวลานี้ ไม่ใช่สถานที่ของเปโตรไม่ใช่เวลาของเปโตรที่ เปโตรจะสามารถไปได้จะสามารถที่ติดตามพระเยซูคริสต์จะสามารถที่จะทำเหมือนกับ พระเยซูคริสต์ เพราะนี่ เป็น เวลาของ พระเยซูคริสต์ไม่ใช่เวลาของเปโตรและสถานที่นี้ เป็นสถานที่ของพระเยซูคริสต์ที่เปโตรไม่สามารถที่จะไปได้แต่สิ่งที่เปโตรจะต้องทำก็คือจะต้องรอคอยเวลา ในเวลาของพระเจ้าใน timing ของพระเจ้าใน กำหนดเวลาของพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเปโตรและเปโตรจึงจะสามารถไปในสถานที่นี้เหมือนกับ องค์พระเยซูคริสต์ในเวลาของพระเจ้าในกำหนดการของพระเจ้าก่อนถึงจะไปได้เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสตอบว่าที่ซึ่งเราจะไปนั้น สถานที่นี้ที่ไม้กางเขนที่พระเยซูคริสต์จะถูกตรึงตายนั้น ท่านจะตามไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้เวลานี้ไม่ใช่ เวลานี้ไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าเปโตรจะ ไม่ ได้ไปแต่ เมื่อถึงเวลาของพระเจ้ากำหนดเวลาของพระเจ้าสำหรับเปโตรจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันกำหนดเวลาของพระเจ้าสำหรับเราก็จะเกิดขึ้นในเวลาที่ เราจะไปได้เราจะ ทำได้นะครับในเวลาที่เมื่อกำหนดเวลาของพระเจ้ามาถึงในสถานที่ในเวลาของพระเจ้า ก็จะเป็นจริงสำเร็จตามพระวจนะคำของพระเจ้าทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับเปโตรในอนาคตแต่มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้นาทีนี้ยังไม่ใช่เวลาของเปโตรที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับนี่คือความหมายประการที่หนึ่ง ประการที่สอง แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่ โดยเข้าสู่กระบวนการสร้าง ของพระองค์ก่อน ข้อที่37เปโตรทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าเหตุใดข้าพระองค์จึงตามพระองค์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์เปโตรว่า ข้าพระองค์จะสละชีวิตเพื่อพระองค์เดี๋ยวนี้ จะยอมตายเพื่อพระองค์จะ ไปกับพระองค์เดี๋ยวนี้เขาบอกแต่ว่า คำพูดของเขาเนี่ยมันเป็นเพียงคำพูด ที่เขาไม่สามารถทำได้เลยเพราะว่า ไม่เพียงแต่เขาจะไม่สละชีวิตเพื่อพระองค์แต่ในทิศทางตรงกันข้ามแล้วเปโตรท่านกลับได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึง3 ครั้งด้วยนะครับเพราะว่า ในเวลานี้เขาไม่สามารถที่จะสละชีวิตเพื่อพระองค์ได้เขาไม่สามารถที่จะทำเพื่อพระองค์ได้เพราะเขายังไม่เข้าใจพระวจนะคำของพระองค์เขาจะต้องเข้าสู่กระบวนการสร้างนะฮะ กระบวนการสร้างหมายถึงว่า เขาจะต้องเรียนรู้กับพระองค์ที่ไม้กางเขนเขาจะต้องเห็นที่พระโลหิตของพระองค์หลั่งไหล เพื่อชำระล้างความผิดบาปแล้วพระเยซูคริสต์จะถูก ตรึงตายเสร็จแล้วเนี่ยคงถูกฝังในอุโมงค์3วันในวันที่3พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระเยซูคริสต์มาปรากฏกับเปโตรมาพูดคุยกับเปโตรแล้วพระเยซูคริสต์เสด็จสู่สวรรค์แล้วเขาจะต้องผ่านในวันเพนเทคอสต์นะครับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลงมา เพื่อสวมทับเพื่อเจิมชีวิตของเปโตรให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วหลังจากนั้นเขาจะสามารถเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้านี่คือการเข้าสู่กระบวนการสร้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะเป็นผู้ที่เทศนาและการเทศนาของเปโตรเทศนาครั้งเดียวแล้วคนเชื่อ 3,000 คนแต่ว่ามันไม่ใช่เวลานี้เลยที่เขาจะทำได้ แต่ต้องผ่านกระบวนการสร้างของพระเจ้าเช่นกันพี่น้องครับ ในคริสตจักรเหนือเกล้า เราเข้าสู่กระบวนการสร้างท่านอาจารย์เชิดเกียรตินะครับท่าน เป็นผู้รับผิดชอบในงานสร้างท่านอาจารย์สวัยด้วยครับรับผิดชอบในงานสร้างเราจะต้องเข้าสู่กระบวนการสร้างก่อนเพื่อที่เราจะสามารถที่จะรับใช้และประสบความสำเร็จเหมือนกับอาจารย์เปโตรถ้าเราไม่เข้าสู่กระบวนการสร้างไม่ผ่านการสร้างสาวกนะครับเราไม่สามารถทำงานของพระเจ้าจนประสบความสำเร็จได้เลยนะนี่คือประการที่2แล้วก็ในกลุ่มอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณนี้เช่นเดียวกันเรากำลังเข้าสู่กระบวนการสร้างของพระเจ้าครับจะเห็นว่ามีผู้นำนมัสการใหม่ๆมี คนที่เป็นพิธีกรแล้วก็ทำงานหลายอย่างในคริสตจักรที่เกิดจากกลุ่มอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณนี้นี่คือกระบวนการสร้างของพระเจ้าพระเจ้าปรารถนาที่จะสร้างเราครับผ่านกลุ่มอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณด้วยครับประการที่3แม้ว่าเคยปฏิเสธ พระเยซู แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่ โดยไม่หยุดที่ ความผิดพลาด พี่น้องครับ จะอยู่ในข้อที่38ในข้อที่38เนี่ย จะเห็นว่าเต็มไปด้วยความผิดพลาด พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านจะสละชีวิตของท่านเพื่อเราหรือ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้งพี่น้อง ถ้าเรามองถึงตรงนี้ เวนี้อาจารย์เปโตร พระเยซูคริสต์ ทำนายพระเยซูคริสต์ดูเหตุการณ์ในอนาคต ว่าเขาจะปฏิเสธพระเยซูคริสต์ ถึง3 ครั้ง นี่เป็นความผิดพลาดที่ ต่อไปนี้ชีวิตของเปโตรตลอดชีวิต ไม่น่าจะประสบความสำเร็จอะไร เพราะเขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์ถึง3ครั้งแต่พี่น้องครับ ในพระธรรมกิจการเนี่ยอาจารย์เปโตรเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคือเทศนาครั้งเดียวคนเชื่อพระเจ้า 3,000 ครับก่อให้เกิดคริสตจักรเยรูซาเล็ม ท่านรับใช้อย่างทะลุทะลวงท่าน ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระเจ้า หลังจากวันเพนเทคอสต์แล้วชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงจาก หน้ามือเป็นหลังมือเมื่อท่านผ่านกระบวนการสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตของเราเช่นกันแม้ว่าวันนี้ เราอาจจะเหมือนเปโตรในเวลานั้นที่ ไม่มีความสำเร็จเลยมีแต่ความผิดพลาด มีการปฏิเสธพระเยซูและไม่ได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ครั้งเดียวปฏิเสธพระเยซูคริสต์3ครั้งเพื่อว่า อย่ายึดติดกับภาพแห่งความไม่สำเร็จนี้ ให้เราเชื่อว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่พระเจ้าจะสร้างชีวิตของเราในวันนี้ แม้ว่าเราไม่สำเร็จเลยเหมือนกับเปโตรในวันนี้ไม่สำเร็จเลยแต่ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แบบนี้ตลอดชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้ยังมีวันต่อไปที่พระเจ้าจะสร้างชีวิตของเราขึ้นใหม่ อย่ายึดติดกับความผิดพลาดนี้อย่าคิดว่าเราจะเป็นแบบนี้ตลอดชีวิต แต่พระเจ้าปรารถนาใช้ชีวิตของเราพระเจ้าสามารถใช้ชีวิตของเปโตรที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยในการทำพระราชกิจของพระเจ้าให้สำเร็จได้ที่ไหน ที่เดียวกันพระเจ้าสามารถใช้ชีวิตของเราแน่ๆที่เราจะทำงานทำพระราชกิจของพระเจ้าในคริสตจักรเหนือเกล้าตามที่เราได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้สำเร็จได้โดยการที่เราจะไม่ยึดติดกับความผิดพลาดหรือว่าอดีตอัน ไม่ว่าเกิดสิ่งใดขึ้นไม่ว่าการปฏิเสธพระเยซูหรือว่าอะไรที่ในชีวิตของเราที่เป็นสิ่งไม่ดีนั้นเราจะไม่ยึดติดกับสิ่งนั้นแต่ว่า เราจะ คิดถึงวันพรุ่งนี้เราจะคิดถึงอนาคตถึงความสำเร็จที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราเพราะพระเจ้าปรารถนาให้เราทั้งหลายทุกคนนั้น ประสบความสำเร็จในงานรับใช้ในการงานในอาชีพในครอบครัวในทุกสิ่งที่เราหยิบจับกระทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จแม้เวลานี้เป็นยังไงก็ตามแต่ว่า หนังยังไม่จบวันนี้ยังมีวันพรุ่งนี้ยังมี วันต่อไปที่เราจะสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่และเดินทางไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ถ้าสรุปเป็น 3L ชื่อเรื่องในวันนี้คือ แม้ว่าเราเคย ปฏิเสธ พระเยซู L1 ข้อ 1 แม้ว่ารัฐและพี่น้องเหนือเกล้าเคยปฏิเสธพระเยซู แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่ในสถานที่คือคริสตจักรเหนือเกล้านะครับ และในเวลา ของพระเจ้า L1 ข้อ 2 แม้ว่ารัฐและพี่น้องเหนือเกล้า เคยปฏิเสธพระเยซู แต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่ โดยเข้าสู่กระบวนการสร้างของพระองค์ก่อน L1 ข้อ 3 แม้ว่ารัฐและพี่น้องเหนือเกล้าเคยปฏิเสธพระเยซูแต่พระเจ้าปรารถนาให้เราเริ่มต้นใหม่ โดยไม่หยุดที่ความผิดพลาด ในอดีตของเราพี่น้อง อย่า ให้ความผิดพลาดในอดีตของเราบั่นทอนการรับใช้และอนาคตของเราที่เราจะประสบความสำเร็จในคริสตจักรในการงานในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าจะจัดเตรียมความสำเร็จให้กับเราแล้วโดยเราเข้าสู่กระบวนการสร้างก่อนนะครับโดยการที่เราอยู่ในเวลาของพระเจ้าแล้ว ทุกสิ่งในชีวิตของเราพระเจ้าจะให้เกิดผลและสำเร็จเหมือนกับพระเจ้าพลิกชีวิตของเปโตรที่ไม่สำเร็จเลยนั้น ให้ท่านสำเร็จได้นะครับโดยฤทธิ์เดชโดยการช่วยเหลือโดยการอัศจรรย์และโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอมอบเวลาเลยครับผม
เอเมนขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าเราเคยปฏิเสธพระเยซูแต่พระเยซูไม่เคยปฏิเสธเรานะคะพี่น้องและพระเยซูพระองค์ทรง ชื่นใจมากนะคะที่เราเริ่มต้นวันใหม่ในทุกๆวันด้วยการอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณนะคะเข้าสู่กระบวนการสร้างไม่ได้ยึดติดกับความผิดพลาด ที่ผ่านมานะคะพระเจ้ารักเราเมื่อวานอย่างไรวันนี้พระองค์ก็ยังทรงรักเราอย่างนั้นนะคะขอบคุณพระเจ้าและช่วงเวลาสุดท้ายขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ และอธิษฐานเผื่อสำหรับทีมงานที่จะเดินทางไปค่ายพลังแห่งนิมิตด้วยนะคะ
ครับ โอเค ใครนะโอเคมีหนังสือเล่มหนึ่ง มีหนังสือเล่มหนึ่ง นะครับเขียนว่า กล้าล้มเหลว นะครับความล้มเหลวเนี่ยเป็นพี่น้องกับความสำเร็จ ถ้าพี่น้องต้องการความสำเร็จเนี่ยต้องกล้าล้มเหลว นะครับล้มเหลวจนกระทั่งประสบความสำเร็จ นั้นชีวิตของเปโตรนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคำแบ่งปันของปปรัฐดีมากเลย นะครับเป็นคำสอนที่พระเจ้าอวยพร นะครับความจริงในยอห์นบทที่13 36ถึง38พูดถึงเปโตร อย่างชัดเจนเลยนะครับชีวิตของเปโตรสามารถสอนเราได้ นะครับ เปโตรในข้อ37บอกว่า ข้าจะสละชีวิตเพื่อพระเยซู แต่พระเยซูบอกความจริง เป็นหน้าที่ของเราในการพูดความจริงกับคนในครอบครัว พูดความจริงแม้แต่เรื่องเศรษฐกิจก็ต้องพูดความจริงกับลูกกับคนในครอบครัวบางทีลูกไม่ทราบนะครับคิดว่าเศรษฐกิจในครอบครัวเนี่ยเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเนี่ย นะครับเด็กมันจะได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขนะครับไม่กินของแพงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับต้องพูดความจริง นะครับก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้งนี่คือความจริงที่พระเยซูบอกกล้าบอก ต้องกล้าพูดความจริงกับคนในครอบครัวต้องกล้าพูดความจริงกับพี่น้องในคริสตจักรนะครับให้พี่น้องได้รู้สถานการณ์เพื่อที่จะได้คือสถานการณ์ที่สำคัญเราจะได้รู้สถานการณ์ว่าควรจะเริ่มตรงไหน นะครับบุคลิกของเปโตรความจริงเปโตรก็มีส่วนดีบุคลิกของเปโตรก็เป็นคนขยันขันแข็ง นะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง นะครับรีบร้อนจนถูกตำหนิความรีบร้อนนี่ก็บางทีก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับแม้กระนั้นนะครับปอลัสได้กล่าวไปแล้วนะครับท่านก็ไม่เสียกำลังใจ เสียอะไรก็เสียได้อย่าเสียกำลังใจ และผู้ที่ให้กำลังใจแก่พี่น้องดีที่สุดก็คือพระคำของพระเจ้าการอธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสริมกำลังใจแก่พี่น้อง นะครับเป็นการสอน3ประการก็คือสอนถึงความอ่อนแอนะครับในมนุษย์มีความอ่อนแอทุกคน นะครับทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองที่มีมากเกินไปบางทีความเชื่อมั่นของเราก็มีมากเกินไป นะครับแล้วก็ ข้อดีของเปโตรประการหนึ่งก็คือจดจำบทเรียนเขาจะจดจำบทเรียนนะครับ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด ในที่สุดพี่น้องครับเปโตรก็เป็นผู้ที่เข้มแข็งมากที่สุด ในสาวกบทเรียนนี้ก็สอนเราว่าคนเราเรียนรู้จาก ประสบการณ์ของตนเอง คนเราเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเอง แต่ คนสำเร็จคนรับพรเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของเปโตรได้ เพื่อที่เราจะไม่เสียเวลาและเพื่อที่เราจะรับพรจากพระเจ้าอาเมนไหมดังนั้นพระคำของพระเจ้าสอนอะไรลงมือทำทททรับพรทันทีพี่น้องลงมือทำพี่น้องรับพรทันทีนี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาอาเมนไหมสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าผู้สูงสุด ที่อวยพรแก่พี่น้องที่นี่ทุกท่านที่แสวงหาพระนามของพระองค์ในการเรียนรู้จากความผิดพลาดของเปโตรและขอบคุณพระบิดาเจ้าเพื่อที่เราจะก้าวข้ามไป ไม่ต้องมาเสียเวลากับความผิดพลาดเหมือนอย่างเปโตรเราขอบคุณพระนามของพระองค์ที่ทรงประทานความจริงแก่เราพระบิดาเจ้าอวยพรแก่นุชนหนุ่มสาวที่เรียนผู้ที่ประกอบอาชีพการงานทุกสาขาอาชีพและผู้ที่รับใช้จะเกิดผลขอบคุณพระบิดาเจ้าอวยพรแก่พี่น้องในการเดินทางไปค่ายในครั้งนี้พระบิดาเจ้าทุกค่ายทุกจังหวัดทุกคริสตจักรในการเดินทางไปที่ถึงที่หมายปลายทางที่ปลอดภัยอวยพรแก่โซเฟอร์ในการขับรถด้วยกำลังด้วยปัญญาซึ่งมาจากพระนามของพระองค์ขอการอารักขาอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่าน ทุกคริสตจักรในการเดินทางไปที่ขอนแก่นด้วยความปลอดภัยและขอบคุณพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงประทานสันติสุขและความยินดีแก่พี่น้องเหนือเกล้าทุกท่านในการเดินทางไปได้นำพรกลับมาแบ่งปันกับครอบครัวกับพี่น้องที่เหนือเกล้าอย่างมากมายขอบคุณพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าได้ครอบครองและกระทำสิ่งใหม่ในชีวิตพี่น้องและจบลงด้วยสุภาษิตบทที่23 16 18บอกกล่าวว่า จิต วิญญาณของพระเจ้าจะเปรมปรีเมื่อพี่น้องทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้องก็คือพูดพระคำของพระเจ้านั่นหมายถึงว่าข้อ18กล่าวว่ามีอนาคตแน่นอนทีเดียวและความหวังของท่านจะไม่ถูกตัดออกในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมนฮาเลลู